ระวังพูดหน้ากล้อง ไม่ปังเพราะสิ่งนี้ค่ะ สาเหตุที่เราออกหน้ากล้องแล้วก็ไม่ปังนะคะ ก็จะมีหลายๆสาเหตุนะคะแม่นกก็จะบอกนะคะว่า วิธีที่หนึ่งนะคะ ออกหน้ากล้องเป็นตัวของตัวเองมากที่สุดนะคะ เป็นตัวของตัวเองมากที่สุด หมายถึงว่าเราไม่ต้องเป็นแบบใครค่ะ ออกมาเป็นตัวของตัวเองนะคะ เราเป็นยังไงเราก็ออกมาแบบนั้นนะคะ ข้อที่สองค่ะ เราพูดในเรื่องที่เราถนัดนะคะ เรื่องอะไรก็ได้ค่ะ เรื่องที่เราถนัด เรื่องที่เราเอ่อมีอยู่แล้วค่ะ เรื่องที่เราคือเราพูดได้ลื่นไหลนะคะ เราพูดได้ลื่นแล้วก็ไม่สะดุดนะคะ พูดได้เรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ อาจจะเป็นเรื่องของตัวเองก็ได้นะคะ นี่จะทำให้เราแบบพูดได้เรื่อยๆ แล้วก็ไม่ไม่สะดุดนะคะ ส่วนข้อที่สามค่ะ ไม่ต้องไปอายนะคะ ไม่ต้องอาย คือเราจะพูด แล้วก็มีคนมาแซวเราอย่างเงี้ย จะเป็นคนอื่นหรือว่าจะเป็นเพื่อนเราก็แล้วแต่นะคะ เราไม่ต้องไปสนใจนะ ไม่ต้องไปอายนะคะ เราพูดในลักษณะของเราพูดไปเลยค่ะ ไม่ต้องไปสนใจคำพูดของคนนะคะ ไม่ต้องไปสนใจว่าเขาจะพูดให้เรายังไงนะคะ สามสิ่งนี้นะคะ ให้ลองทุกคนอะลองทำดูนะคะว่าการที่เราจะออกหน้ากล้องนะมันจะสุดยอดแค่ไหนนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ กดหนึ่งให้แม่นกด้วยค่ะ